ขอความเจริญในธรรมจะมีแด่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ปรัชญาธรรมเสนอคำว่า สู้ศัตรูไม่หาอาวุธ ศัตรูในที่นี้ถ้าศัตรูภายใน ก็ได้แก่กิเลสที่เกิดขึ้นในใจของคนเรานั่นเอง ที่ทำให้ใจคนเรานั้น มีความรุ่มร้อนอยู่ตลอดเวลา ศัตรูภายนอกก็คือ ความแก่ความเจ็บความตาย ที่วนเวียนอยู่กับชีวิตของเราอยู่ตลอดเวลา มีแก่มีเจ็บมีตายก็อยู่ในชีวิตของเรานี่แหละ ฉะนั้น สู้ภัยรีไม่หาอาวุธอาวุธในที่นี้ก็คือปัญญา ท่านจึงบอกว่า ใช้ปัญญามาเป็นอาวุธ สชาติปัญญา ปัญญาเฉียบแหลมที่เกิดขึ้นเอง ในการ ประกอบหน้าที่การงาน ในครั้งนั้นๆ ปาลิหาลิปัญญา ปัญญาคือความฉลาดแก้ไข ในปัญหาที่เกิดขึ้นเฉพาะหน้า วิปัสสนาปัญญา ปัญญาคือการพิจารณาถึงกองสังขาร ถึงความไม่เที่ยง เกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปของสังขารเรานั่นเอง พุทธภาษิต องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงตรัสเอาไว้ว่า โยเทถะมาลัง ปัญญาวุเทนะแปลว่า ท่านทั้งหลาย พึงรบมาร ด้วยอาวุธคือปัญญา เจริญพร